คนสำเร็จไม่ใช่แค่คนที่ช่างฝัน แต่เป็นคนขยันที่ฝันแล้วลงมือทำ สวัสดีค่ะ เปรี้ยวนันทวันสมิหลัง ขอขอบคุณโค้ชผู้เปิดโอกาส โค้ชพี่อิ๋ว โค้ชสอนงาน โค้ชพี่แอน โค้ชพี่มัด และโค้ชทุกคนใน Giver ปัจจุบันเปรี้ยวประกอบอาชีพเป็นผู้จัดการแผนก ไอ เอส โอ ในบริษัทแห่งหนึ่งในจังหวัดสุราษฎร์ มีเงินเดือนอยู่ที่ ห้าหมื่น บาทต่อเดือน เส้นทางการทำธุรกิจ Legacy ของเปรี้ยว เพียงแค่อยากจะหุ่นดี เนื่องจากเป็นคนที่อ้วนมาตั้งแต่เด็กผ่านการถูกบูลลี่มาเยอะมาก วิธีไหนดี วิธีไหนผอม เอาหมดค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการเข้าโปรแกรมโภชนาการลดไขมันกับแบรนด์ดังแบรนด์หนึ่ง แต่ผลลัพธ์ก็ไม่ได้เป็นที่น่าพอใจ เปรี้ยวรู้จักผลิตภัณฑ์รีบอร์นจากการที่เห็นพี่ที่สนิท ซึ่งเป็นคุณแม่หลังคลอด ได้ใช้ผลิตภัณฑ์และมีการเปลี่ยนแปลงที่ชัดมาก จึงมีความสนใจและทักพี่เขาไป และได้มีการนัดหมายพูดคุยกับโค้ช โค้ชได้แนะนำผลิตภัณฑ์และมีการโปรโมทโปรเจกต์ไขมันแลกเงินรวมถึงสิทธิประโยชน์ห้าคุ้ม เปรี้ยวมีความสนใจค่ะ แต่ยังไม่ได้เปิดใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนื่องจากคำว่าธุรกิจเครือข่าย มักถูกพูดถึงในทางลบมากกว่าทางบวก แต่สิ่งที่เปิดใจเปรี้ยวนั่นก็คือการเข้าฟัง Good Luck และ Intro ออนไลน์ ทำให้เห็นว่า Legacy สามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตเราได้ สามารถตอบโจทย์ชีวิตเราได้ และเปรี้ยวก็มองหางานที่จะทำให้เปรี้ยวมีอิสระทางด้านของเวลา เปรี้ยวเคยมีประสบการณ์ในการขอลางานเพื่อไปเฝ้าแม่เนื่องจากแม่ต้องผ่าตัดไส้ติ่งด่วน สิ่งที่ได้ตอบรับกลับมาคือแล้วใครจะทำงาน วินาทีนั้นเปรี้ยวตัดสินใจเลยค่ะ ถ้าไม่ให้ลาก็จะลาออก เนื่องจากเรามีแม่คนเดียว และแม่ก็มีเราคนเดียว จากเหตุการณ์นั้นทำให้เราเริ่มมองหาอาชีพที่เป็นอิสระทางด้านของเวลา แต่ก็ยังไม่เจออาชีพที่ตอบโจทย์เรา จนได้มาเจอกับ Legacy ซึ่งตอบโจทย์เราในทางด้านของอิสรภาพทางด้านเวลาและอิสรภาพทางด้านการเงิน เปรี้ยวจึงจริงจังในการกินรีบอร์นเพื่อที่จะให้ได้เห็นผลลัพธ์ และในระหว่างนั้นก็แบ่งเวลาหลังเลิกงานเข้ามาเรียนรู้และพูดคุยกับโค้ช จากความตั้งใจทำให้เปรี้ยวเห็นผลลัพธ์ชัดเจนภายใน เจ็ด วัน และมีการโพสต์ before after ลงไป ทำให้มีคนสนใจทักเข้ามา จึงได้มีการนัดหมายโค้ช แต่ไม่ได้ประสบความสำเร็จในเคสแรกนะคะ แต่ก็ไม่ได้ท้อนำข้อบกพร่องต่างๆมาปรับปรุงจนได้ทำเคสที่สอง ซึ่งเป็นจริงๆแล้วเคสที่สองคือคนแรกที่ทักเข้ามา แต่เปรี้ยวคิดว่าเขาคงไม่ได้สนใจหรอก เขาแค่ถามเฉยๆ เนื่องจากเขาได้เข้าโปรแกรมลดไขมันกับแบรนด์แบรนด์หนึ่ง ซึ่งมีผลลัพธ์ที่ค่อนข้างชัดเจน แต่คำพูดคำหนึ่งที่เปรี้ยวได้ยินบ่อย และคิดว่าทุกคนก็คงจะได้ยินนั่นก็คือคำว่าอย่าคิดแทน เปรี้ยวจึงตัดสินใจทักเขาไป และได้มีการนัดหมายโค้ชให้พูดคุย โดยใช้บทนัดหมายคือ ให้เข้ามาพูดคุยกับโค้ชเพื่อที่จะได้ให้โค้ชช่วยวิเคราะห์มวลร่างกาย และแนะนำวิธีการดูแลรูปร่าง ดูแลหุ่นด้วยหลักโภชนาการ มีอะไรสามารถถามโค้ชเราได้เลย โค้ชเราใจดีมาก และไม่มีการบังคับขายแน่นอน เคสนี้ไม่ได้สนใจแค่เฉพาะรีบอร์นแต่สนใจธุรกิจด้วย ทำให้เคสนี้กลายเป็น จี หนึ่ง ของเปรี้ยวและเข้าร่วมในแคมป์สิบครั้งนี้ด้วยค่ะ เปรี้ยวตัดสินใจเข้าแคมป์สิบทันทีหลังจากที่โค้ชชักชวน เนื่องจากเปรี้ยวคิดว่าเปรี้ยวไม่เสียเวลาหรือเสียเงินเปล่าแน่นอน รวมทั้งได้สมัครเข้าเรียนคอร์ส Pre-Regenery ด้วย เป้าหมายการหลังจากจบแคมป์สิบของเปรี้ยวคือ มีรายได้จากการทำธุรกิจ Legacy เดือนละ สามหมื่น บาท มีทีมงานซ้ายขวาเพิ่มขึ้นฝั่งละ สอง คนภายใน หนึ่ง เดือน และสร้างคุณสมบัติของตัวเองเพื่อให้สามารถเข้าคอร์ส Regenery ได้ โดยการเป็น Amethyst คิว สาม มีสายเลือดที่เป็นโทพาสฝั่งซ้าย หนึ่ง คน ฝั่งขวา หนึ่ง คน ภายในมกราคม สองห้าหกสาม นี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ